ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้ของดีจากเมืองนครศรีธรรมราชนะครับได้เดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ สายเหนียวทุกท่านฟังให้ดีครับนี่คือ รูปหล่อยันต์ยุ่งรุ่นแรกและรุ่นเดียวรุ่นมหาอุดนะครับสร้างน้อยนะฮะแค่สามสิบเก้าลังนะครับ หรือเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นะครับหนึ่งลังมีห้าสิบองค์นะครับผมได้มาทั้งหมดสองลังนะครับก็จะทำการแกะทั้งสองลังนี้แล้วก็คละเข้าด้วยกันนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยองค์หนึ่งร้อยลุ้นนะครับนะตอนนี้คิดว่ายอดจองนะครับนะ คร่าวๆน่าจะเต็มแล้วนะครับที่ผมเช็คคร่าวๆเหลือประมาณสองลุ้นแต่เดี๋ยวผมเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับว่า เต็มหรือยังนะต้องส่งก่อนนะต้องแพ็คส่งให้ลูกค้า ครบทุกคนก่อนนะถ้าเหลือถึงจะชัวร์ว่าเหลือนะแต่ถ้าตอนนี้ ไม่มั่นใจว่าเหลือหรือเปล่านะครับ นะพระเพิ่งมาถึงผมนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับนะพระเพิ่งเดินทางมาถึงผมนะขณะนี้เวลานี่นะ สิบหกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีนะครับพระเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเคอรี่เพิ่งเดินทางมาส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการ นะแกะให้ท่านชมเลยนะครับก็เดี๋ยว ท่านไหนอยากจะเลือกเบอร์ก็เลือกไว้เลยนะฮะเพราะว่าวันนี้มันส่งไม่ทันแล้วก็ส่งวันพรุ่งนี้ยี่สิบห้ามกราคมนะครับพระมาถึงก็นะท่านไหนอยากจะเลือกเบอร์ก็เลือกไว้ตอนนี้ที่คร่าวๆนะที่ที่มีคนเลือกแล้วคือเบอร์สิบเจ็ดเบอร์หกเก้านะครับ นะคร่าวๆนะฮะ แล้วก็เบอร์อะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวทักเข้ามาเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญฉลุนะฮะฉลุข้าง แช่ แช่น้ำมันว่านนะครับน้ำมันว่านนะคงกระพันเขาเรียกน้ำมันว่านชาตรีนะครับนี่นะ สายเขาอ้อนี่ เห็นไหมน้ำมันว่านชาตรีครับลูกค้าดู โอ้โหอย่างสวยครับดูฮะ แช่น้ำมันว่านชาตรีครับ โอ้โหใครอยากได้ เลขอะไรเนี่ยสองห้าแปดใช่ไหมฮะ อ่าเลขสองห้าแปดครับเป็นเหรียญฉลุมหาอุดครับรายการนี้เป็นรายการ อ่าแจก นะครับแจกศูนย์จองอะไรประมาณนี้แหละนะครับ ดูฮะเหรียญหล่อฉลุครับ รุ่นมหาอุดครับสำหรับแจกศูนย์จองไม่มีเช่าบูชานะ เป็นรายการที่เขาแจกศูนย์จองโดยตรงนะครับนะ แล้วก็แช่นะครับแช่น้ำมันชาตรีนะครับน้ำมันชาตรีนะครับของสายเขาอ้อนะหลายท่านน่าจะทราบดีว่านะสุดยอดโคงกระพันชาตรีนะครับสายเขาอ้อต้องน้ำมันชาตรีของสายเขาอ้อนะครับนะ ขออนุญาตเก็บนะอ่ะแป๊บนึงนะครับ มาดูรายการอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดมือแป๊บหนึ่งครับมือมือเลอะนะครับอ่ะ มาดูรายการอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญฉลุครับนี่นะ เลขสองหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์ครับลงยานะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมมา ส่องความสวยให้ท่านชมนะเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างไวนิดนึงนะเดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อนนะครับขณะนี้ก็ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบนาทีแล้วนะครับอันนี้เป็นรายการ อ่านี่คือสมนาคุณศูนย์จองครับนี่นี่นี่อยู่นี่ รายการแจกศูนย์จองครับอยู่นี่ครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออะไรเอ่ย คิดว่าเป็นอัปปาก้านะฮะ เลขสี่เก้าครับ ฉลุครับ เหรียญมหาอุดเป็นเหรียญฉลุข้างครับนี่ โอ้ยเหรียญแบบนี้นี่สุดยอดสายเหนียวทุกท่านน่าจะทราบดีครับอ่ะเดี๋ยวผมมาส่องสวยชมนะขออนุญาตเก็บเหรียญสักครู่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู รายการลุ้นของเรานะครับนี่นะครับก็จะเป็นลังเล็กๆนะครับมาสองลังแบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการ นะครับตัดลังเลยนะครับ นะฮะ เพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ ขออนุญาตตัดลังแล้วก็ทำการคละเนื้อให้ท่านชมสดๆนะครับ นาทีนี้อ่ะขออนุญาต เก็บลังนี้ก่อนนะครับ เปิดขึ้นมานะครับในลังก็จะมี รายการแถมยกลังมาด้วยฮะ แป๊บนะ นี่แถมยกลังนะครับแถมยกลังอยู่นี่นะแถมยกลังเป็นเหรียญนะลูกค้าเห็นไหม เนี่ยเป็นเหรียญนะ แถมยกลังไม่ใช่รูปหล่อนะเป็นเหรียญ รูปหล่อก็ต้องลุ้นอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โห เป็นเนื้อเงินนะ นี่ต่อโค้ดเงินชัดเจนครับไม่ต้องดูให้ยากไม่ต้องดูให้มากความ นะเลขสี่ตัวเดียวครับ ลงยาทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ masterpiece ครับ เป็นเหรียญหล่อฉลุเนื้อเงินรุ่นมหาอุดครับแถมยกลังโอ้โห แถมยกลังมันต้องพิเศษอย่างนี้ลูกค้านะครับไม่มีให้เช่าบูชาแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีให้เช่าบูชานะอ่ะอันนี้คือ อ่ะนะครับนี่คือหนึ่งลังนะครับ อ่ะขออนุญาตทำการคละเลยนะครับ หนึ่งลังนี้ครับมาแล้วนะครับอ่ะขออนุญาตทำการคละเลยนะครับ อ่ะมาดู ลังที่สองนะครับลังถัดไปนะครับ ลังที่สองนะครับ นะลังที่สองนะครับ ดูลังที่สองนะครับ นะครับ นี่นะครับเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีเนื้อเงินนะ เหรียญแถมยกลังนะครับ มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ คิดว่านะครับน่าจะเป็นเนื้อเงิน อ่านี่เป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้เลขอะไรเอ่ย โอเลขสองหนึ่งครับต่อโค้ดเงินชัดเจนลูกค้าเห็นไหม เนื้อเงินสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ ดูฮะ โอ้โหสวยจัดนะครับอ่ะโอเค ขออนุญาตเก็บไว้อ่ะมาทำการ คละเนื้อลังที่สองกันต่อครับนะลังที่สองนะครับ ทำการคละเลยนะครับหนึ่งร้อยลุ้นนะครับหนึ่งร้อยองค์อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะ เช็คคร่าวๆนะครับน่าจะมีคนจองหมดแล้วแต่ที่นับดูคร่าวๆนะผมไม่ได้นับชัวร์ๆนะ คาดว่าน่าจะเหลือสองลุ้นแต่ขออนุญาตเช็ค อีกทีเพื่อความชัวร์นะขออนุญาตยังไม่แกะรายการลุ้นให้ชมเป็นตัวอย่างนะเพราะผมไม่มั่นใจว่าเหลือหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปแกะโดนพระลูกค้าเขานะฮะ ขออนุญาตยังไม่แกะให้ชมแล้วกันนะขอให้ผมส่งให้ครบก่อนนะครับเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าอ่าพระเหลือแล้วเดี๋ยวผมมาแกะให้ชมนะครับถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ หลายท่านน่าจะเห็นในรูปแล้วนะครับนะหลายท่านน่าจะเห็นในรูปแล้วนะครับ ในรูปก็เป็นรูปหล่อมหาอุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมสักลุ้นแล้วกันลูกค้านะครับ นะผมไม่มั่นใจว่าเหลือเท่าไหร่แต่ว่า ผมก็อยากให้ท่านเห็นด้วยนะครับว่าองค์จริงเป็นอย่างไรนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการ แกะให้ชมสักลุ้นนะหนึ่งลุ้นพอนะครับ ผมไม่กล้าแกะเยอะนะครับ โอเค ให้ชมเป็นตัวอย่างสักหนึ่งลุ้นพอนะครับอ่ะตรงหน้าท่านเลย นะครับ อยากให้ท่านเห็นว่า องค์พระเป็นอย่างไรนะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนครับ โอ้หุย อุ้ย เหล็กเปียกฮะ มือดีไหมล่ะโอ้โหเปิดขึ้นมาเหล็กเปียกครับ นี่คือโลหะในตระกูลของเหล็กไหลครับเหล็กเปียกครับ เขาบอกว่านะตามตำนานนี่นะครับเหล็กเปียกนะครับมีพุทธคุณกันฟ้าผ่านะครับตามตำราโบราณเขานิยมเอาไปฝังไว้บนยอดเจดีย์นะเอาไปไว้บนยอดเจดีย์นะกันฟ้าผ่านะครับ นี่คือเหล็กเปียกครับพ่อแม่พี่น้องอือหือดูครับ โอ้สวยงามมาก องค์นี้ โอ้เลขอะไรฮะเนี่ย หุย เลขเก้าตัวเดียวไหมฮะ ดูครับทุกท่านดูฮะ เลขเก้าตัวเดียวไหมฮะโอ้โหขออนุญาตเอาไว้ขึ้นคอฮะ ขออนุญาตเอาไว้ขึ้นคอได้ไหมฮะโอ้โห เหล็กเปียกครับมีองค์เดียวด้วยฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะครับโอ้โหอย่างสวยครับดู โอ้โหขออนุญาตเก็บอย่างไว <laughs> ขออนุญาตเก็บอย่างไวครับนะเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบนะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบนะเหลือเท่าไหร่อย่างไรหรือไม่เหลือก็เดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบนะครับขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้นนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับ นะเพราะว่านะวันนี้ผมไม่ได้ส่งนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะไม่ได้ส่งนะครับ นะเพราะขณะนี้นะเวลาห้าโมงแล้วนะครับก็คงจะต้องส่งวันพรุ่งนี้ นะครับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะครับพร้อมส่งพรุ่งนี้ทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้ยอดจองคิดว่า นะครับ อาจจะเต็มแล้วก็ได้นะครับหรืออาจจะเหลือสองลุ้นก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาต แจ้งให้ทราบนะในวันพรุ่งนี้นะครับว่าเหลือหรือเปล่าเพราะว่า ต้องเช็คให้ละเอียดอีกทีนะครับเดี๋ยวผม หลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้เช็คเลย นะครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะอ่ะมาดูรายการที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะทุกท่านมาดูกันนะครับนี่คือ เนื้อเหล็กเปียกครับโอ้เป็นรายการที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเดี๋ยวเรามาดูรายการกัน เนื้อเหล็กเปียกครับ ในหนึ่งลังมีแค่สององค์นะนะ เหล็กเปียกโบราณครับ หนึ่งลังมีแค่สององค์นะครับ โอ้โหดูฮะ มาดูครับมาดู มาดูหน้าตาเหล็กเปียกครับนี่คือเหล็กเปียกฮะ ว้าว เหล็กเปียกนี่อยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโลหะทนสิทธิ์ครับนะเป็นของทนสิทธิ์นะครับ มีเทวาอารักษ์คุ้มครองนะครับเป็นโลหะที่ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับเป็นโลหะธาตุที่อยู่ในตระกูลเดียวกับ เหล็กไหลนะครับตามความเชื่อของคนโบราณนะทาง นะโบราณนะครับเขามีความเชื่อว่าเหล็กเปียกนะครับ สามารถกันฟ้าผ่าได้นะครับนะ องค์นี้ผมไม่รู้ผมจะเปิดหรือเปล่า <laughs> นะ ลูกค้านะครับว่าจะเอาไว้เลี่ยมใช้นะครับ เนี่ย เลขอะไรไม่รู้เลขเก้าหรือเปล่านะครับนี่ เก้าหรือเก้าหนึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า มองไม่ออกนะครับ เนี่ยอักขระยันเห็นไหม ถามว่าทำไมเขาถึงเรียกยันยุ่งนะคืออักขระยันเนี่ยนะเต็มองค์ท่านเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เป็นงานหล่อที่แบบว่า คือดู ดูเป็นจอมขมังเวทมากนะเหมือนแบบจอมขมังเวทที่มีรอยสักเต็มตัวเห็นไหม เนี่ยนะหลวงปู่อิ่มแบบแลดูเป็นจอมขมังเวทมากนะ คือแลดูเข้มขลังอะถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับนี่เป็นเป็นรูปหล่อที่ผมใฝ่หามากนะแบบนี้ นะครับท่านเอาไปเลี่ยมใช้เลยนะแต่องค์นี้ เนื้อเหล็กเปียกครับพี่น้องนะคุณพี่ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เหล็กเปียกผมจะเปิดอย่างไรดีนะเหล็กเปียกนะครับ โอ้โห เนื้อเหล็กเปียกหรือเหล็กไหลเปียกนะครับนี่โอ้โหนะผมอ่าเดี๋ยวส่องความสวยให้ท่านชมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องราคากันเนาะผมก็ยังเสียดายอยู่เลย ส่วนตัวผมรู้สึกเสียดายนะ จริงๆผมอยากเก็บไว้อะเอาไว้ใช้นะฮะ เนี่ยดูจมูกสวยมากเป็นงานหล่อที่นะครับต้องต้องบอกว่าผสมทั้ง นะมีผสมผสานทั้งแบบทันสมัยแล้วก็แบบโบราณเข้าด้วยกันนะครับนี่ ดู จมูกนี่สวยคมปิดเลยนะ จมูกสวยมากฮะ เนี่ยแลดูเข้มขลังเลยนะ ดูอักขระยัน แค่เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่าเข้มขลังนะ แล้วสร้างน้อยด้วยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นะยอดสร้างทั้งหมดนะครับนี่ เห็นไหม สวยมากเนี่ยเนี่ยใต้ฐานเนี่ยเลขอะไร อาจจะเป็นเก้าหนึ่งไหมฮะ อืม เลขอะไรฮะ ช่วยผมดูหน่อย เป็นเก้าหนึ่งไหมฮะ ผมผมก็คิดว่าเป็นเลขเก้าหนึ่งนะ เนี่ยทุกท่าน ช่วยผมดูหน่อย นะตอกเลขแน่ๆเลขเก้าหนึ่งคิดว่า นะครับ ยังไม่เจอว่าเขาต่อโค้ดตรงไหนนะฮะ คือด้วยความที่เขามีคราบเบ้าหล่อ คราบเบ้าหล่ออาจจะบังตรงจุดที่เขาต่อโค้ดก็ได้ เนื้อเนี้ยมีคราบเบ้าหล่อนะครับเนี่ยมีรอยตะไบเห็นไหม รอยตะไบนะครับ คือรอยตัวตัดนั่นแหละนะเขาตัดก้านออกเห็นไหมนี่ รอยตัวเครื่องตัดเนี่ยเขาตัดก้านออกนะครับเห็นไหม ท่านเห็นรอยคมมีดไหม เนี่ยนะครับก็เอาไว้แยกดูนะจดจำดูรอยคมมีดในการตัดนะครับ นี่นะเห็นไหม ก็เป็นรูปหล่อนะครับยันยุ่ง รุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับ รุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับที่หลวงปู่อิ่มท่านอนุญาตให้จัดสร้างนะครับนี่ สวยฮะ เก็บได้ครับบูชาได้ครับแต่ตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะเหลือให้บูชาหรือเปล่า <laughs> นะท่านไหนที่สั่งจองทันก็ดีใจด้วยนะ ท่านไหนที่นะครับไม่ทันก็นะอย่าว่ากันนะครับโอเค นะครับรายการนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ เนื้อเหล็กไหลเปียกนะ นี่ รายการนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ ขอราคาเบาๆลูกค้า ห้าร้อยบาทอ่ะท่านไหนรับปิดมา ห้าร้อยบาทเอาเหล็กไหลเปียกครับท่านไหนรับปิดมาครับห้าร้อยบาทครับนะดูครับโอ้โห ราคานี้ <laughs> นะราคานี้ท่านเอามาขายผมด้วย นะเปิดแบ่งท่านไปนะครับไม่เอาไม่เป็นไรนะผมจะเก็บไว้นะครับสาธุอย่าเอาเลยนะครับ <laughs> นะนะผมขออนุญาตเก็บไว้ท่านอย่าเอาเลยนะแต่ท่านจะเอาก็ให้ห้าร้อยนะ นะครับดูฮะ เหล็กไหลเปียกนะมันไม่ใช่ของหาง่ายๆนะครับนี่คือของทนสิทธิ์นะครับ นะผมเชื่อว่าลง YouTube ไปนี่ก็ท่านก็น่าจะว้าวุ่นกันหลายคนนะครับถ้าเจอราคานี้ครับเหล็กไหลเปียกครับถ้าไปเจอของพระอาจารย์ต้อมเนี่ยนะมี หกพัน นะครับเหล็กไหลเปียกนะมี หกพัน นะอันนี้ห้าร้อยนะท่านไปหาจากไหนครับเหล็กไหลเปียกครับนะอ่ะโอเคผ่านไปนะครับอ่ะ นะครับรายการนี้ขออนุญาตเก็บนะครับ ท่านไหนมีใจก็แจ้งเข้ามาติดต่อมาครับ อ่าถูกใจก็จัดประหยัดทำไมนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ รายการอื่นก็จะเป็น อันนี้รายการสมนาคุณยกลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูแถมยกลังก่อนนะฮะ แถมยกลังก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นสมนาคุณสุนจอง เดี๋ยวให้ดูรายการแถมยกลังก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ แถมยกลังอยู่นี่ นี่นะครับ ผมได้มาแถมยกลังมีสององค์นะเป็นเนื้อเงินทั้งสององค์เลยนะครับ เป็นรายการแถมยกลังสมนาคุณยกลังนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้ชมนะครับเป็นเนื้อเงินนะอ๋อไม่ต้องตัดยากเพราะเขาไม่ได้ซีลมา เขาพับถุงให้เฉย นี่นะครับ นี่ลูกค้า สวยครับลงยามาสเตอร์พีซด้านหน้าด้านหลังนะเป็นเหรียญฉลุเนื้อเงินครับ นี่นะครับ สร้างแค่สามสิบเก้าเหรียญครับเพราะว่าเขาสร้างแค่สามสิบเก้าลัง นะต่อโค้ดเป็นตัวอุนะต่อโค้ดเงินชัดเจนเลยนะครับ ไม่ต้องดูให้ยากนะต่อโค้ดเงินต่อโค้ดเป็นตัวอุนะครับ เลขสี่ครับองค์นี้ครับ ต่อโค้ดเป็นยันด้วยนะครับแล้วก็ต่อโค้ดศาลา โอ้โหอย่างงามลูกค้าดู เนื้อเงินครับเนื้อเงินปะฉลุครับเนี่ยฉลุข้างไม่ใช่ปะฉลุนะถ้าถ้าปะฉลุจะเป็นสองชั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเงินฉลุข้างเนี่ยแบบนี้เขาเรียกฉลุนะฉลุ นะนะถ้าปะฉลุจะเป็นสองชั้นมาประกบเพื่อปิดรอยฉลุเขาเรียกปะฉลุนะครับ นี่นะครับเป็นเขาเรียกว่าฉลุข้างฉลุขอบนะครับนี่ แบบนี้ก็เป็นเหมือนพระสมัยก่อนนะฮะพระสมัยโบราณก็จะทำอย่างนี้แหละ พิมพ์ฉลุนะเห็นไหมสวยครับนะครับ ท่านไหนอยากได้ก็แจ้งเข้ามาเนาะผมจะ ผมจะเปิดราคานะครับ รายการแล้วเจาะห่วงด้วยนะนี่เห็นไหมฉลุเจาะห่วงด้วยสวยๆนะครับองค์นี้เลขสี่นะครับรายการแถมยกลังครับเป็นเนื้อเงินนะฉลุข้างนะฉลุใต้ฐานหลวงปู่นะฉลุข้าง นะครับเลขสี่ตัวเดียวนะนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ตอกสี่โค้ดเลยฮะเนี่ยเห็นไหมหนึ่งสอง สามสี่เห็นไหมตอกสี่โค้ดเลยไหมฮะสวยๆครับเลขสี่รายการนี้ขออนุญาตเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านไหนรับปิดเข้ามาครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านไหนรับปิดเข้ามาครับอ่าขออนุญาตเก็บเลย นะครับเหรียญฉลุแบบนี้ครับ สร้างแค่สามสิบเก้าเหรียญบนโลกใบนี้ท่านไหนไวก็รับไปนะครับ นะท่านไหนช้าก็นะเห็นแค่กล่องเปล่าแหละ <laughs> ตอนที่ผมแจ้งท่านไปนะครับอ่ะโอเคนะครับมาดูอีกหนึ่งเหรียญครับก็จะเป็น เหรียญแถมยกลังเช่นกันครับนะ นี่ฮะ สวยครับบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ คือไม่มีให้เช่าบูชาต้องว่าอย่างนั้นนะเป็นเหรียญที่ทำมาสมนาคุณ นะคนที่ยกลังเท่านั้น ท่านไม่มีโอกาสที่จะได้เช่าบูชาแน่นอนเหรียญมหาอุดครับ เหรียญฉลุแบบนี้ครับเลขสองหนึ่ง ตอกสี่โค้ดเหมือนกันครับตอกเงินตอกตัวอุนะตอกยันอะไรไม่รู้นี่ตรงนี้แล้วก็ตอกโค้ดสลา นะครับ เลขสองหนึ่งครับนี่ นะ ขอพันห้านะครับพันห้าพี่ว่าไงนะพันอู้นะอุ้ยเกือบล่วงนะครับพันห้าพี่ว่าไงนะอันนี้นะ สวยๆแบบนี้ครับ หลวงปู่พร้อมจะไป ไปอยู่กับกับทุกท่านแล้วนะฮะอ่าท่านไหนสนใจติดต่อมาพันห้านะส่งฟรีพันห้าพี่ว่าไงครับ อ่ะขออนุญาต เก็บนะครับนะนิมนต์หลวงปู่เข้ากล่องก่อนนะครับ อ่ะมาครับ มาดูรายการอื่นนะครับรายการอื่นก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นเนื้ออะไร เหรียญหล่อฉลุ สมนาคุณยกลังอันนี้อันนี้ลังละหนึ่งองค์ เหรียญหล่อฉลุเนื้อชนวนโบราณแจกในพิธี เหรียญหล่อฉลุอัปปาก้าโบราณอันนี้เป็นอัปปาก้าหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นทองทิพย์ นี่อัปปาก้าโบราณอันนี้นี่อันนี้นี่ เนื้ออัปปาก้าโบราณครับอันนี้คือเนื้ออัปปาก้าโบราณ เหรียญหล่อฉลุเนื้ออัปปาก้าโบราณเป็นรายการแจกศูนย์จองครับสร้างหนึ่งร้อยเหรียญครับรายการนี้ หนึ่งร้อยเหรียญอัปปาก้าโบราณนะ อันนี้ชัดนะออกเป็นขาวเหลืองชัดเลยนะครับนี่ เลขสี่เก้านะครับ ต่อโค้ดอิ่มนะดาวกระจายเห็นไหม นี่ต่อโค้ดอิ่มดาวกระจาย เลขสี่เก้า สวยจัด ดูฮะอุจจมูกอย่างสวยครับลูกค้าดู แล้วทำหน้าท่านอย่างสวยเลยนะ แกะบล็อกหน้าท่านอย่างสวยเลยฮะ นี่ครับ รายการแจกศูนย์จองนะครับ แจกศูนย์จองเนื้ออาปาก้าเหรียญฉลุเนื้ออาปาก้าโบราณสร้างหนึ่งร้อยเหรียญครับ ขออนุญาตเปิดไว้ที่ รายการนี้นะสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ฉลุโบราณนะครับนะแจกศูนย์จองรายการนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ สามร้อยห้าสิบบาทอ่ะปิดมานะฮะให้ราคาเท่ารายการลุ้นเนื้อไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับไม่มีให้เช่าบูชานะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะใครไวก็รับไปนะครับสามร้อยห้าสิบนะอ่ะมาดูรายการถัดไปนะครับเนื้อ ทองทิพย์ลงยานะครับทองทิพย์ลงยานะครับนี่นี่นี่ เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงรายการที่เก้าเป็นสมนาคุณผู้ช่วยงานสร้างยี่สิบเก้าองค์รายการนี้โอ้โหนี่ แล้วลงยาหน้าหลัง masterpiece นะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ชมนะครับ ลงยาหน้าหลัง masterpiece ครับดู โอ้โหลงยาสวยเลยครับรายการนี้ เลขยี่สิบตอก โค้ดนะ ตอกสี่โค้ดเหมือนกันครับนี่มียันสองตัวแล้วก็ตอกสลาแล้วก็ตอกโค้ดตัวอุเลขยี่สิบครับ รายการนี้สร้างน้อยๆครับ สร้างน้อยมากนะครับยี่สิบเก้าองค์นะฮะสวยๆท่านไหนรับขอสี่ร้อยรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทอ่ะปิดไปนะครับ สร้างน้อยมากครับยี่สิบเก้าเหรียญบนโลกใบนี้นะครับ อัปปาก้าเมื่อกี้ยังว่าสร้างน้อยแล้วนะร้อยเหรียญอันนี้สร้างแค่ยี่สิบเก้าครับโอ้โหนี่สุดจริงนะสุดจริง นะครับอ่ะรายการสุดท้าย รายการนี้เป็นเนื้อชนวนครับ เหรียญหล่อฉลุนะครับเนื้อชนวนโบราณครับเป็นรายการแจกในพิธีครับ พูดง่ายๆเป็นเหรียญแจกทานนะครับ เหรียญแจกทานเห็นไหม ผมให้ท่านดูแล้วแหละนะครับ นี่นะครับ คือรายการเนี้ยแช่น้ำมันด้วยฮะ รายการเนี้ยแช่น้ำมันชาตรีตำรับเขาอ้อครับรายการนี้เห็นไหม เนี่ยเลขสองห้าแปดนะครับขออนุญาตไม่ออกถุงแล้วกันเพราะผม เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลอะมือนะครับนะ ก็จะได้มีน้ำมันติดน้ำมันไปเยอะๆสำหรับคนที่จะบูชาไป นะครับ ผมว่ารายการนี้เด็ดเลยนะ แช่น้ำมันชาตรีนะครับ รายการนี้สร้างจำนวน สามร้อยองค์นะครับรายการนี้นะ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ สามร้อยห้าสิบบาทอ่ะให้เท่ารายการลุ้นไปเลยเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะขออนุญาตเก็บนะครับท่านไหนไม่รับไม่เป็นไรขออนุญาตเก็บได้นะครับของดีจากเมืองนครศรีธรรมราชนะครับส่วนท่านไหนอยากได้รายการลุ้นนะครับเดี๋ยวผมนะโพสต์ลง YouTube แจ้งให้ทราบว่าเหลือกี่ลุ้นแล้วเหลือเบอร์อะไรบ้างนะครับก็ท่านไหนที่สั่งจองไว้แล้วสั่งจองทันท่านจะเลือกเบอร์ท่านแจ้งเข้ามานะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตเช็คเบอร์ให้สักครู่ เบอร์ที่มีคนเลือกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คสักครู่นะครับ เบอร์ที่มีคนเลือกไปแล้วคือเบอร์สิบเจ็ดเบอร์หกเก้าและเบอร์ห้าสิบสี่นะครับ ฟังนะครับเบอร์ที่มีคนเลือกไปแล้วนะครับมีคนเลือกไปแล้วนะ เบอร์สิบเจ็ดเบอร์หกเก้าเบอร์ห้าสี่นะครับนอกเหนือจากเบอร์สิบเจ็ดเบอร์หกเก้าเบอร์ห้าสี่ท่านสามารถเลือกได้เลยหรือท่านไม่เลือกก็ได้นะผมส่งให้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ยี่สิบห้ามกราคมครับนะไม่เกินวันที่ ยี่สิบแปดมกราคมขอเวลาสามวันจัดส่งไปรษณีย์ไทยขอเวลาขนส่งไปรษณีย์ไทยจัดส่งสามวันไม่เกินยี่สิบแปดมกราคมทุกท่านต้องได้รับพัสดุหากเกินยี่สิบแปดมกราคมเมื่อไหร่แล้วท่านยังไม่ได้รับพัสดุรบกวนท่านโทรหาแล้วก็แจ้งผมมาด้วยผมจะได้ติดตามพัสดุให้ท่านเนื่องจากว่าพัสดุก็ค่อนข้างหลายกล่องนะมีลูกค้าก็หลายคนหลายท่านนะผมไม่สามารถเช็คได้ครบทุกคนว่าพัสดุติดค้างของท่านยังไม่ถึงของท่านถึงแล้วรบกวนท่านแจ้งผมด้วยนะ เกินสามวันนะท่านโทรมาแจ้งเลยผมจะได้เช็คให้ท่านว่าพัสดุท่านติดค้างตรงไหนอย่างไรนะครับขอแรงด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ